สวัสดีค่ะนะคะ พบกับครูดาวาไรตี้นะคะ กับ การ เตรียมเมล็ดดอกคูนเหลือง นะ เมล็ดดอกคูนเหลืองเอาไปเพาะต้นกล้านะคะ อยู่ในขั้นตอนของการแช่น้ำนะคะ แช่เปลือกนะ การที่จะเอาเมล็ดดอกคูนนี่นะคะ เดี๋ยวครูดาเอาให้ดูนะ นี่นะคะ เมล็ดดอกคูนเหลืองที่ ฝักมันร่วงลงมาแล้วก็กระเทาะเอาออกมาล้างน้ำสะอาดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด ก้นมันค่ะ เปิดก้น เดี๋ยวจะให้ดูนะ เปิดก้นเม็ดมันนะคะ นะเดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดเล็บนะคะ ใช้กรรไกรตัดเล็บกระเทาะเปลือกของดอกคูนนี่นะให้แตกนะ สักหนึ่งรูนะแล้วเอาไปแช่น้ำแล้วน้ำมันจะซึมเข้าไปตามรอยแตกนะเข้าไปในเนื้อของเมล็ดดอกคูนอีกทีหนึ่งเพื่อไปเร่งการงอกนะให้เร็วขึ้นนะคะ นะตามชมนะคะ เม็ดที่หนึ่งนะคะ เราก็ใช้กรรไกรนะจับให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรกริบนะคะ นี่ค่ะ ขลิบเปลือกมันนะคะ ไหนอะ <laughs> นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะเปิดแล้วนะคะเปิดรูมันแล้วนะคะ นี่นะ แล้วก็ลงน้ำเลยค่ะ นะเราก็จะกระเทาะไปอย่างนี้นะทีละเม็ดละเม็ดนะคะ เหมือนเราตัดเล็บนี่แหละนะคะ นะกระเทาะ ครูดาทดลองนี้60 เม็ดนะทุกคน นะ เนี่ย เปิดเปลือกมันให้เป็นรูเพื่อให้น้ำมันซึมนะ 60 เม็ดนะคะใจเย็นๆนะคะ เอาด้านก้นมันนะคะด้านก้นหรือมุมป้านนะคะที่มันเป็นป้านๆนี่นะคะ นะ60 เม็ดน่าจะนานอยู่นะแต่เดี๋ยวครูดาจะสาธิตให้ดูเนาะนะ เนี่ยเราต้องกรรไกรตัดเล็บนะ คลิปปลายก้นมัน ในส่วนที่มนๆนะคะนะเอากรรไกรตัดเล็บคลิปส่วนที่มันเป็นมนๆนะคะเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปนะ แล้วแช่นะสูตรของแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันนะ บางเจ้าก็ บางเจ้าก็ แช่1 คืนบางเจ้าก็แช่2 คืนนะคะของครูดาจะขอแช่แบบ2 คืนนะคะ เพื่อให้รากมันยาวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยนะ ในที่เปลือกของมันยังมีเยื่อหุ้มอยู่นะเนี่ยต้องขัดเยื่อหุ้มออกให้หมดนะ เปิดรูเปลือกมันนะคะ ครูดาทดลอง60 เม็ดนะดูว่ามันจะงอกอัตราการงอกจะ 100% ไหม นะ ถ้างอกสัก30ถ้า30 เม็ดขึ้นนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ มันจะมีเยื่ออีกนะเนี่ยเยื่อหุ้มเปลือกโอ้หลายนะหลายด่านนะคะเมล็ดเพราะนั้นถ้าเราปล่อยให้มันงอกตามธรรมชาติเนี่ยยากมาก มันมีเปลือกหุ้มที่หนานะ แล้วก็มีเยื่อหุ้มเปลือกอีกแบบนี้นะ นอกจากเปลือกจะหนาแล้วยังมีเยื่อหุ้มอีกนะ เนี่ย เยื่อหุ้มใสๆอีกนะคะ นะครูดาก็จะใส่กระปุกนี้นะคะใส่กระปุกนี้แช่ไปเลยนะเริ่มนับวันนี้วันแรกเลยวันที่1นะ วันนี้วันพฤหัส ศุกร์วันเสาร์ วันเสาร์เช้านะ แต่ว่า1 วันนะอย่างวันนี้วันพฤหัสเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ตอนสายๆครูดาต้องมาเปิด แล้วก็เปลี่ยนน้ำนะคะ นะเอามาล้างค่ะมาล้างก่อนนะก็เอาเมล็ดเนี้ยมาผ่านน้ำไหลเนาะนะ ผ่านน้ำไหลล้างแล้วก็แช่ใหม่ในวันที่2นะ แล้ววันเสาร์นี่วันเสาร์ครูดาก็จะเอาออก จากน้ำและล้างนะแล้วก็เอา ไป บ่มใน ผ้าชุบน้ำ นะผ้าชุบน้ำเปียกนะ เพื่อเร่งการให้รากมันยาวขึ้นอย่างเงี้ยนะ เหมือนเราทำเพาะถั่วงอกอะนะคะ ตอนนี้ทดลอง 50 เม็ดเอ้ย ทดลอง 60 เม็ดนะ เผื่อ 10 เม็ดค่ะนะตามหลักแล้วครูดามีเป้าหมาย เตรียมภาชนะสำหรับเพาะไว้ 50 นะคะ ครูดาเพาะเตรียมเมล็ดเพาะไป 60 นะเผื่อ 10 เม็ดนะ โอเคนะคะนี่คือขั้นตอนของการเตรียมเมล็ดดอกคูนเหลืองนะคะ เตรียมขั้นตอนของการจะเพาะดอกเมล็ดนำเม็ดดอก คูนเหลืองไปแช่น้ำเพื่อเร่งการงอกนะคะ เรายังจะไม่เอาเมล็ดแบบนี้ลงดินนะคะ ลงในถุงเพาะนะคะเราจะเอานำเม็ดของ เนี่ยนะคะนำเม็ดของดอกคูนเนี่ยนะคะ เอามาใช้กรรไกรตัดเล็บแล้วก็ตัด นะปลายเปลือกนะเปิดรูที่เปลือกของเมล็ด1รูแล้วเอาไปแช่ในน้ำ2คืนนะคะอันนี้นะสูตรของครูดานะเอามาจากอาจารย์ใน YouTube ต่างๆนะคะวันนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าวันนี้นะเป็นวันที่1นะคะครูดาจะนับวันที่1หลังจากการ แช่วันนี้วันที่1นะตัดเสร็จแล้วแช่ปิดฝาไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ1วันวันนี้วันพฤหัสเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนสายๆครูดาก็มาเปิดฝาแล้วก็ เปลี่ยนน้ำนะเปิดฝาแล้วก็เอา ไปร่อนในตะแกรงนะคะแล้วก็ล้างน้ำผ่านตะแกรงแล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็ แช่คืนที่2วันศุกร์นะแล้วตอน สายๆวันเสาร์ครูดาก็จะเอาออกจาก กล่องแช่นี้นะเอาเมล็ดไปวางบนผ้าชุบน้ำชุ่มๆแล้วก็บ่มไว้1วัน1คืนวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์จะเป็นวันที่เอาเมล็ดตรงนี้ ที่มีอาจจะมีรากงอกออกมาแล้วส่วนหนึ่งเอาไป ฝังไว้ใน ถุงดำถุงเพาะชำนะคะโปรดติดตามชมในตอนต่อไปนะคะกับการเตรียม การงอก นะเตรียมการงอกของเมล็ดดอกคูนเหลืองกับช่องครูดาวาไรตี้นะคะขอบคุณมากนะคะถ้าจะติดตามชมย้อนหลังนะจะเอาไปทำได้นะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งติดตามทั้งหมดนะคะกับช่องครูดาววาไรตี้มีสาระดีๆมาฝากนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ